วันนี้ กลับบ้านเร็วนะครับ ก็เลยมาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำกับนก เห็นนกไหมนกบินข้ามหัวไปแล้ว เห็นนกไหมเห็นนกไหม
ไม่ใช่ทิ้งบอมลงมา
เออพิงบอมพิงบอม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  ค่อยชั่วอากาศ ร้อนเหลือเกิน วันนี้กลับบ้านเร็วก็เลยมาเล่นน้ำ ไม่ได้เล่นน้ำมา ก็น่าจะนานอยู่ครับ ไปอย่ามาดึงเด็กอย่ามาดึงอย่ามาดึง เด็กอย่ามาดึงอย่ามาดึง ไม่ได้เล่นน้ำมาเท่าไหร่ละปีนึงแล้วมั้ง ไม่ได้ลงสระมาปีนึงละ นี่นะครับวันนี้อยู่ที่ ก็ อยู่ที่สนามกระเด็กนะครับน้ำเข้าหูแล้วเด็กครับ นู่นก็ฝนครึมๆมาแล้วครับฝนครึมๆทำท่าครึมๆมาแล้วครับ ฟ้าครึมๆมาแล้วครับ
ล้างไม่ค่อยดีอ้าวแล้วนกหนีไปไหนอะ
โอ้ร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้อบอ้าวเหลือเกินมันต้อง หนีมาแช่น้ำซะหน่อยนะครับนี่
สาย
ปกติก็ ไม่ค่อยได้มาเล่นแล้วครับเพราะว่ากลับบ้านดึกนะครับกลับบ้านดึก แล้วก็ สระว่ายน้ำปิดครับสระว่ายน้ำปิดนะครับวันนี้ กลับบ้านเร็วนะครับกลับบ้านเร็วก็เลย ได้เล่นนะลองยืนสิ ทำเป็นนั่นน่ะลองยืนสิ ลองยืนสิ <laughs> ลองยืนสิ
ดูดิ
ทำเป็นนั่นน่ะลองยืน ปกติคอนโดเขาก็ จะปิดประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม นะครับ เสียค่าส่วนกลางไปทุกปีนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับสระว่ายน้ำเอ่ยฟิตเนสเอ่ยซาวน่าเอ่ยนะครับ
ซาวน่าไม่ต้องอาบแล้วมั้ง
ยิ่งซาวน่าตอนช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับร้อนจะตายครับ
ซาวน่าธรรมชาติ
ซาวน่าธรรมชาตินะครับ ก็แช่น้ำวันนี้ก็เย็นๆสบายๆครับ
วิธีการ
เด็กว่าไงเด็กว่าไง
ปะ
มิดละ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 ลึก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 มามิดละมิดละมิดเดี๋ยวเด็กก็มิดหัวละ เดี๋ยวเด็กก็มิดหัวแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้ สบายสบายครับ
ป้าช่วยหน่อยที
ค่อยชั่วหน่อยวันนี้เย็นๆมา
ป้า
แตะมือ แตะมือ ยึดสระน้ำครับวันนี้ยึดสระน้ำ2คน ยึดสระน้ำ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็
ไม่ค่อยมีคน
ต้อง ก็จะอันดับแรกคือไม่มีคนอันดับที่2ก็คือว่าต้องมาจองคิวไว้นะครับ
ดีดู
จองคิวไว้
อด
แล้วก็ เราก็จะเล่นไปประมาณสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีคนก็เล่นไปเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ามีคนก็แบ่งๆให้คนอื่นบ้างนะครับ ก็ ด้านหลังก็จะเป็นสวนนะครับแล้วก็เป็นคลองนะครับเป็นสวนแล้วก็เป็นสวนก็เดินออกกำลังกายรอบๆนะครับ รอบๆคอนโดนะครับ วันนี้อยู่คอนโดกลับคอนโดเร็วนะครับ สบายเลยเด็ก สบายเลย โอ้โห เป็นไงน้ำอุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วม แหม คิดถึงเด็กๆไม่ได้มา ไปเล่นน้ำด้วยกันนะครับ น้องพงน้องพันหายไปหมดเลยครับ <laughs> ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดก็แยกย้ายกันไป นะครับ ก็ ค่อยชั่วหน่อยครับโอ้โหร้อนเหลือเกิน ได้มาแช่น้ำ นี่แหละครับ คอนโดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินรอบๆนะครับทางเดินแล้วก็นู่นเป็นคลองนะครับเป็นคลอง เอาละเอาแค่นี้ละเดี๋ยวจะว่ายน้ำพักผ่อน แช่มุดน้ำให้มันเย็นๆชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ ไปแล้วครับ เพิ่งไปรับกัปตันมาจากโรงเรียนนะครับก็ ยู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  ว้าย เอาละแค่นี้ละบ๊ายบาย กัปตันอินดี้น้อยบ๊ายบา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 ย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย